นำผ้าถุงแพรวาลายที่เพื่อใส่นะ เป็นผ้าไหมแพรวานะคะนะคะ สีน้ำเงินนะ ตัวที่เพื่อใส่นะ วันนี้นะเป็นสีใหม่นะคะ สีที่เพื่อยังไม่เคยเอามาขายนะ เดี๋ยวเริ่มสีแรกเลยดีกว่านะคะ มีสีดำนะ สีดำนะคะ มันเป็นมันเป็นผ้าแพรวาเหมือนที่เพื่อใส่เลย แต่ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปให้ดูใกล้ๆผ้าตัวนี้เป็นงานทอนะคะ ไม่ใช่พิมพ์ลายเป็นผ้าไหมทอลายนะคะ นะคะ ลายจะสวยมากๆนะคะ ทอด้วย ดิ้นสีทองนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นไหมสีทองนะ อันนี้สีดำนะคะ สีดำนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะเดี๋ยวไปให้ดูสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล อ่า เดี๋ยวดูใกล้ๆดีกว่า สีน้ำตาลนะคะ สีนี้นะ สวยมากๆ ตัวนี้เป็นไหมแพรวานะคะ ทอด้วยไหมสีม่วงอ่อน ม่วงเข้ม สีทอง คือแมทกับเสื้อได้หลายสีมากๆนะคะ ตัวนี้นะ ไหมสามารถแมทกับสีครีมก็ได้นะคะ หรือว่าสีทอง สีม่วง เดี๋ยวไปแมทสีเนี่ยค่ะ แมทกับสีนี้ก็สวยเห็นไหมคะได้สีเหลืองก็ได้นะคะ หรือว่าสีขาว สีขาวนี่คือได้ทุกสีอยู่แล้วนะ ต่อไปนะคะ เป็นสีเทานะ สีเทาตัวนี้ยังไม่เคยเอามาค่ะ ตัวนี้เป็นเทาอมฟ้านิดๆนะคะแต่แต่ว่าจริงๆมันเป็นสีเทานี่แหละนะ สวยมากค่ะ ดูค่ะ เทาเนาะ ที่ร้านมีเสื้อที่สามารถแมทกับผ้านี้ได้เลยนะ อันนี้ก็แมทได้นะ สีนี้มันเป็นเทาอมฟ้านิดๆนะคะ หรือเป็นแบบคล้ายๆสีเทานกพิราบอะค่ะนะ สวยมากๆเลยนะคะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีเขียวมรกตนะนะ เดี๋ยวดูใกล้ๆค่ะ เขียวมรกตตัวนี้นะคะ เป็นผ้าแพรวานะคะผ้าถุงแพรวาผ้าไหมนะ นี้นะ เขียวมรกตค่ะ นะ ตัวนี้ใส่กับเสื้อสีครีมสีทองก็ได้นะ ถ้าใครไม่อยากแมทกับสีเขียวเข้มด้วยกันนะ ต่อไปเป็นเป็นสีน้ำเงินที่เพื่อใส่นะ ตัวนี้นะแถมให้สักตัวนึงนะ เนี่ยค่ะ สามร้อยเก้าสิบบาทนะ ใครเอาไปตัดเป็นผ้าถุงเป็นชุดเสกอะไรก็ได้หมดเลยนะ ตัวนี้นะค่ะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ